สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดหนุ่มขอนแก่นหรือว่า นขก.น้องเฟนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือครับ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ 5 6 7 ก็จะมีเลข 5 นะครับ ไปด้านบนเข้าหลัก 10 หวยออก 352 20 ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ 7 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน บางงวดก็มา 2 ตัวนะครับ ใครชอบดูสถิติ ก็แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนตรงกลางครับ อาจารย์เจ้าของใจดีให้มาแล้วทุกท่าน คำนวณได้ 748 นะครับ 748 งวดนี้เลขเด่นกำลังวันจันทร์ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับ หรือว่าเด่นตัวเดียวด้านบนด้านล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์เกษม งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ผมก็ลงให้นะครับ มีอยู่สูตรหนึ่งนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 0 0 ก็ลงไปล่างนะครับ หวยออก 20 สำหรับงวดใหม่ทุกท่าน อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวามือครับ อาจารย์เกษมคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน ได้เลข 5 มาลุ้นกันครับ 5 จะมาไหม มาแล้วจะไปด้านบน หรือว่าลงไปด้านล่าง ก็มารอลุ้นกันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ3ตัวของแอดสาริกา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้902ก็จะมีเลข2นะครับเข้าหลักหน่วย หวยออก352 20สำหรับงวดใหม่นะครับ16มิถุนา68ใบฝั่งทางขวามือครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้891ทุกท่าน891เด่นบนเลขเด่น3ตัวนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ3ตัวสูตรนี้ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปนะครับ ไม่มี352ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ อยู่ด้านล่างสุดครับคำนวณได้456ทุกท่าน456เด่นบนแบบ3ตัว ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดจีรนันท์ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบน110หน่วยนะครับเลขเด่นแบบ4ตัวสามารถเก็งด้านล่างได้ด้วย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้4 5 6 7ก็จะมีเลข5นะครับ เข้าหลัก10ส่วนแนวทางงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้0123นะครับ0123เด่นบน110หน่วยของแอดจีรนันท์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นตัวเดียว ด้านบนด้านล่าง ของแอดสมุดบันทึกงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข0นะครับ0ก็ลงไปด้านล่างหวยออก20สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข6ทุกท่านได้เลข6นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ6จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียว ของสมุดบันทึก ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบน ของแอดใบหนาดนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มี2มี3แล้วก็มี5นะครับ หวยออก 352 นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดใบหนาดคำนวณได้ 1 3 4 6 7 8 9 0 ดับบนของอาจารย์ได้ 2 กับ 5 ตามนี้ครับ เด่นบนครบบนของอาจารย์ได้ 1 3 4 6 7 8 9 0 ครับ ใครชอบก็นำไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับ จะเป็นแนวทางครบบนของแอดใบนาดมัดรวมกับแนวทางครบบนของแอดฝน ก็จะได้ตัวเด่นอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ทุกท่านได้ 0 1 4 6 7 8 9 นะครับ 0 1 4 6 7 8 9 ขาด 2 5 3 ทุกท่าน อีกหนึ่งแนวทางนะครับ อีกหนึ่งสูตรคำนวณ มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยบนของแอดยืนบุญเลิศนะครับ หรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย หลักร้อยของอาจารย์ก็เข้าอยู่นะครับ มีเลข3หวยออก 352 แล้วก็มีเลข 2 มีเลข 5 มาด้วยเลยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 0126 นะครับ 0126 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลัก 10 หลัก 10 บนงวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มีเลข 5 มีเลข 2 หลุดไปหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่หลัก 10 ของอาจารย์คำนวณได้ 3 5 6 8 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยครับ หลักหน่วยของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 2 มีเลข 5 หลุดไปหลัก 10 สำหรับงวดใหม่หลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้ 6 7 9 1 นะครับ 6 7 9 1 แนวทางของอาจารย์งวดก่อนนะครับ โครงสร้าง110หน่วยบน ถ้ามัดแล้วจะมาเป็นตัวกลับอยู่นะครับ มี 3 มี 2 แล้วก็มี 5 ทุกท่าน 3 2 5 ก็มาเป็นตัวกลับนะครับหวยออก 352 สำหรับงวดใหม่ก็คือ 3 ใบฝั่งทางขวานะครับ ผมรวมมาให้แล้วทุกท่าน ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปนะครับ โครงสร้าง110หน่วยบนของแอดยืนบุญเลิศ มาต่อกันที่แนวทางแต้มของอาจารย์นะครับ ลงให้เลยทุกท่านแต้มสอนบนงวดที่ผ่านมาก็มีแต้ม7นะครับ หวยออก52สำหรับงวดใหม่ แอดยืนคำนวณได้ 790 125ทุกท่าน แต้มสอนบน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบนสูตรทำมือ งวดที่ผ่านมาก็มีเลข2อยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้147 0369ทุกท่าน147 0369ต่อมาจะเป็นแนวทางครบล่างนะครับของแอดเณรน้อยครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้0 2 3 5 6 7 8 9ดับล่างคำนวณได้1กับ4ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวล่างนะครับของอาจารย์เสือคิมชากังลาว งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางทุกท่านผมก็ลงให้ เสือคิมคำนวณได้เลข0ก็เข้านะครับหวยออก20ย้อนไปอีกงวดคำนวณได้เลข7ก็เข้านะครับหวยออก87ครับ2งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวามือนะครับ 16/6 2568 ตัวเดียวล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข7ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง2ตัวฮิตนะครับของแอดขุนพิพร งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับคำนวณได้4กับ7หวยออก20ทางได้เลข4งวดหลังสุดเข้า3หลุด1งวดใหม่ใครชอบใครยังตามอยู่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ คำนวณได้7กับ0ทุกท่านงวดใหม่ ตามนี้ครับแนวทางเด่นล่าง2ตัว ของแอดขุนพิพร มาต่อกันที่แนวทางแบบ แนวทางเด่นล่างแบบ4ตัวนะครับของแอดฝน งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มี2ไม่มี0งวดใหม่คำนวณได้1347ทุกท่าน อีกสูตรหนึ่งของแอดฝนนะครับเด่นล่างสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีเลข2ทุกท่านเข้าหลัก10สำหรับงวดใหม่คำนวณได้4 5 6 8นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ